โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel เตรียมตัวให้พร้อมกับมหกรรมความสนุกสุดยิ่งใหญ่ The First Ultimate Rally Tropical Paradise กระทบไหล่กับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก พักผ่อนระดับ 5 ดาวที่โรงแรม The Standard หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อิ่มอร่อยกับซีฟู้ดแบบจัดเต็ม และปาร์ตี้ในค่ำคืนสุดพิเศษ ทั้งหมดนี้ในราคา 7,990 บาท 10-11 มิถุนายน 2516 อย่ารอช้าถ้าไม่อยากพลาดความสนุก สมัครและรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @tfu1 หรือโทร 065 879 3936 ก่อนพระอาทิตย์จะตกเราเดินทางจากอุทยานหมู่เก๋อชั่ว ไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายของวันนี้ กับสะพานหลู่ติ้ง สะพานแขวนเก่าแก่ที่สุดของจีน ตั้งอยู่ที่เมืองหลู่ติ้ง เขตปกครองตนเองชนชาติทิเบตกานจือมณฑลเสฉวน ประเทศจีน ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ
ก็เดินทางมาจากเมืองคังติ้งนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหลู่ติ้งนะครับผมตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นั่นคือสะพานที่มีความสำคัญมากๆสำหรับประวัติศาสตร์ประเทศจีนนะครับเขาเรียกสะพานนี้ว่าสะพานหลู่ติ้งนะครับผมหรือว่าเป็นอีกศัพท์หนึ่งก็คือสะพานแห่งฮ่องเต้นั่นเองนะครับผมคือที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ของจีนจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแต่ผมบอกอธิบายก่อนว่าสะพานนี้เนี่ยมีความยาวทั้งหมด 103 เมตรนะครับผมความกว้างเนี่ยก็ประมาณ 2.8 เมตรนะฮะเขาใช้โซ่เหล็ก 13 เส้นนะฮะขึงเอาไว้ทั้งสองฝั่งและทีนี้เนี่ยเขาก็จะปูด้วยไม้กระดานนะครับผมสร้างขึ้นเมื่อปี 1705 นะฮะจักรพรรดิคังซีแห่งราชวงศ์ชิงนั่นเองนะครับ นะครับก็ตอนนี้กำลังเดินเล่นที่สะพานนะครับผมเอาจริงก็เสียวนะพี่อย่าเพิ่งเดินเร็ว <laughs> ผมเดินถอยหลังไงใจเย็นๆนะครับก็สะพานตรงนี้นะครับแม่น้ำที่อยู่ข้างหน้าผมมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำต้าตู้เหอนะฮะก็สีเขียวมรกตสวยงามนะครับแต่ถ้าเกิดเรากระโดดลงไปเราจะจบไม่สวย <laughs> ทำไมมาถึงให้ผมไปอยู่ตรงนี้หรอ ได้ ผมทำได้หมดอะเพื่อคนดูอะผมบอกเลยผมไม่กลัวจะให้ผมโดดจ่ายมา 200,000 ผมโดดไม่เอา2 ล้านผมโดดเลย <laughs> หูย <laughs> เอานะครับเมื่อกี้ผมข้ามมาจากฝั่งนู้นนะฮะที่เราข้ามมาตอนนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับประวัติศาสตร์ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับประเทศจีนมากๆนะครับคือย้อนกลับไปครับเมื่อสมัยเจียงไคเชกนะครับผมที่เป็นศัตรูกับเหมาเจ๋อตุงหรือว่ากองทัพแดงเนี่ยที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะคือต้องบอกก่อนว่าเจียงไคเชกเนี่ยมีกองทัพทหารในรอบประเทศจีนเลยนะครับแล้วก็ทางกองทัพแดงเนี่ยทหารเขาเหลือน้อยแล้วทีนี้เนี่ยเจียงไคเชกเนี่ยเขาพยายามไล่ต้อนฝั่งที่เป็นกองทัพแดงที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมาไล่มาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงปลายสะพานฝั่งเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่ากองทัพแดงเนี่ยจะต้องหนีเพื่อขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงนู้นถ้าเราไปฝั่งนู้นได้เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะสามารถแบบว่าตั้งตัวและสามารถตีกลับเจียงไคเชกได้นะครับผมแต่ปรากฏว่าก่อนที่เขาจะข้ามไปเนี่ยที่กองทัพเจียงไคเชกไล่มาฝั่งนี้แล้วเนี่ยฝั่งนู้นก็ยังมีเจียงไคเชกอีกนะครับทหารฝั่งนู้นเนี่ยเขาลื้อไม้ออกนะครับคิดดูสภาพนะฮะลื้อไม้ออกเหลือแต่โซ่ ปรากฏว่ากองทัพแดงเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วครับข้างหลังก็ศัตรูข้างหน้าก็ศัตรูนะฮะเขาเลยเลือกที่จะปีนโซ่นะครับก็มีวีรบุรุษทั้งหมด 22 คนด้วยกันนะฮะที่ปีนโซ่ข้ามมาพอวีรบุรุษ 22 คนเนี่ยเขาปีนโซ่ไปเรื่อยๆพอถึงฝั่งนู้นเนี่ยเขาตีทัพได้นะฮะเขาทำการปูไม้กลับมานะฮะเพื่อให้กองทัพแดงที่อยู่ฝั่งนี้ที่เหลือเนี่ยข้ามไปแล้วก็ไปตั้งฐานทัพฝั่งนู้นได้นะครับผม นี่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญนะควรรู้เอาไว้นะฮะ สะพานหลู่ติ้งแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีความยิ่งใหญ่ของเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของตัวสะพานเองแล้วนี่นะตรงนี้นะฮะก็ยังเปิดให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาท่องเที่ยวด้วยนะครับเขาเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับผมแล้วก็เป็นเส้นทางสำคัญสำหรับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะฮะข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมานะครับเพื่อลำเลียงสินค้าไปขายเก็บของเข้าบ้านนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาที่นี่เนี่ยอย่าลืมนะครับ7โมงเช้าถึง1ทุ่มตรงนะครับเขาเปิดทำการเวลานี้เท่านั้นนะครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าจูเนียร์ถ่ายรูปเซลฟี่กับสัตว์ชนิดใด ระหว่าง TF1 Panda หรือ TF2 Panda แดง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 3 รางวัล รับไปเลย กระเป๋าสะพายสุดสวย ใช้งานได้ในประสงค์ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีที่ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
โอ้โห นี่แค่ตอนแรกนะครับผมเรียกได้ว่าเห็นความยิ่งใหญ่ของประเทศจีนแบบว่ามากขึ้นอีกหนึ่ง step นะครับ อย่างที่ผมไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมชอบมากเลยก็คืออุทยานหมูเก๋อชั่วนะฮะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีแบบว่าแลนด์มาร์คหลายที่นะให้เราเนี่ยได้ไปเที่ยวในที่เดียวที่จบเลยนะฮะ แล้วก็ได้ดูธารน้ำแข็งกาเซียด้วย ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่ติดตามผมตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้นะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
ขอขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต The First Tour and Travel Super Rich 1965 สีส้ม และทุกๆสถานที่ที่เราไปในวันนี้ด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะฮะ วันนี้จูเนียร์ขอลาตัว เอ้ย ขอตัวลา เอ้ย ขอตัวหรือ ไปแล้วก็ครับผม สวัสดีครับ
รายการ The First Ultimate ขออาสาพาคุณสัมผัสความเป็นที่สุดของมณฑลเสฉวนประเทศจีน อุทยานหมู่เก๋อชัวกับสมญานาม ดินแดนสวรรค์แห่งทะเลสาบบนพื้นพิภพสักการะองค์พระโพธิสัตว์ผู่เสียนทรงช้าง บนยอดทองคำจินติ่ง แวะเซลฟี่กับความน่ารักของเหล่าแพนด้า สัญลักษณ์ของเมืองเฉิงตู และสักการะพระพุทธรูปนั่งพระใหญ่เล่อซาน ต้อนรับการเปิดประเทศกับมณฑลเสฉวนประเทศจีน ออกเดินทางวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2566 จำนวน 6 วัน 5 คืน พิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก 58,900 บาท เหลือเพียง 43,900 บาท โทร 065-879-3936
ก็ทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนะครับผมเดินมาใกล้ๆก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปผู่เสียนเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ โอ้ยนั่นคืออากาศหายใจครับน้อยลงด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นซุกี้นะครับสไตล์เสฉวน
The First Ultimate.